สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ BTube ช่องนี้หรือว่า ATube เก่านั่นเองค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ว่าด้วยเรื่องของสถานะใหม่ ว่าที่แฟน ของคุณแอฟกับคุณนนกุลนะคะ เรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮาแม่จีนพอรู้ปุ๊บ โอ้โห กรี๊ดแตกยิ้มแก้มปีกันไปหมดเลยนะคะ มาจากไหนมาจากไหนน่าจะเป็นการให้สัมภาษณ์ล่าสุดของคุณแอฟด้วย ที่นักข่าวก็คิดว่านักข่าวไทยชงอะเนาะว่าจะเรียกว่าว่าที่แฟนได้หรือยังเพราะว่าถามคุณนนกุลก็บอกว่าได้แล้วนะอ่ะก็เลยมาถามคุณแอฟอีกทีคุณแอฟก็บอก ก็ว่าที่แฟนก็คือก็ยอมรับแล้วล่ะก็ไม่รู้จะให้เรียกว่าอะไรอ่ะแต่จริงๆทุกคนต่างก็รู้อยู่แล้วแหละว่าคู่นี้เขากำลังศึกษาดูใจกันอยู่ นะคะก็เรียกว่าว่าที่แฟนก็ถูกต้องแล้วแต่แบบครั้งนี้เป็นการยอมรับมาอย่างทางการไงเขาก็ยิ้มกันจนแบบนะ เอาล่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะจาก ล่าสุดเลยก่อนล่าสุดก็คือ แม่จีนนี่ตามติดชีวิตคุณแอฟเลยนะ บอกว่างี้ นะคะเอารูปมาลงนะเป็นถ่ายกับแฟนๆคนไทยนะคะเขาบอกว่ามีแฟนชาวไทยไปบังเอิญเจอคุณแอฟกับคุณนนกุลในวันอาทิตย์ก็คือเมื่อวานเนาะ น่าจะทั้งคู่ไปเล่นเกม VR ด้วยกันนะคะใครรู้ก็เข้ามาบอกหน่อยนะเป็นเกม VR ก็จะมีคุณแอฟคุณนนกุลแล้วก็เพื่อนๆคุณแอฟน้องปีใหม่ไปด้วย อ่ะคนที่เอามาโพสต์นะคะเขาพูดอย่างนี้เขาบอก วันอาทิตย์คือวันของครอบครัว มีแฟนๆชาวไทยนะคะไปบังเอิญเจอคุณแอฟกับคุณน้องปีใหม่ นะคะก็ เล่นเกม VR กันVR ค่ะโทษทีเล่นเกม VR กันนะคะแล้วก็มีสกอร์ด้วยนะ แล้วก็คุณนนกุลไปด้วยแต่ว่าแฟนคนไทยอ่ะชักรูปมาแบบ ถ่ายกับคุณแอฟเดี่ยวๆไม่มีรูปคู่รัก ก็เป็นไปได้ว่าคุณแอฟคุณนนกุลไม่อยากจะให้แบบเดี๋ยวก็ถ่ายรูปคู่กันเดี๋ยวก็หาว่าเรียกกระแสอะไรอีกก็ สบายๆตามประสาครอบครัววันหยุดอะค่ะไปทำกิจกรรมร่วมกัน นะคะก็เขาบอกอย่างนี้สกอร์เกมนะคุณนนกุลได้คะแนนเป็นอันดับ2นะคะอันดับ4คือคุณแอฟนะคะแล้วก็ไล่ลงมาถึงน้องปีใหม่ถ้าจะไม่ผิดอยู่อันดับที่6เนาะแล้วก็จะเป็นเพื่อนของคุณแอฟก็จะเป็นคุณเกรซอะค่ะ นะคะเนี่ยก็เล่นด้วยกันเกม VR ก็เป็นกิจกรรมครอบครัวน่ารักน่ารักแต่เขาบอกว่ามีแต่รูปเดียวนะถ่ายกับคุณแอฟนะคะไม่มีรูปคู่รักก็อย่างนั้นละค่ะก็น่าจะรักษาความเป็นส่วนตัวเอาไว้บ้างไม่ใช่เอะอะเดี๋ยวก็รูปคู่รักเดี๋ยวคนก็จะ เนาะมันก็มีคนรักคนชอบก็มีคนเกลียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอาพอดีพอดีเพราะว่าก็ให้สัมภาษณ์เรื่องคู่รักไปเยอะแล้วเหมือนกันนะคะ อ่ะ ก็คราวนี้เรามาดูคอมเมนต์กันบ้างนะจากกวางตุ้งบอกงี้ กวางตุ้งบอกอย่างนี้นะคะ บอกว่า โอ้ยเขาบอกครอบครัวไปใช้เวลาครอบครัวด้วยกันเนี่ยมันดีมากๆเลยนะ เขาบอกว่าคุณชานนท์นี่เอาคะแนนไปเต็ม10เลย ให้ความใส่ใจดีมากๆ ถือว่าเป็นผู้ชายที่ไม่เลวเลยนะคะ จากฝูเจี้ยนเข้ามาบอกงี้ ทำไมไม่มีรูปคุณนนกุลด้วยอ่ะ นะคะ ก็อย่างนี้ แล้วจากกวางตุ้งก็บอกว่า โอ้ยดีจังเลยอ่ะ ได้ใช้เวลาร่วมกัน นะคะ หลังจากนั้นชงชิงก็เข้ามาบอกว่าหุยเยี่ยมไปเลยอ่ะนะ หลังจากนั้นก็จากกวางตุ้งเหอเป่ยหูหนานต่างเข้ามาปาดอกกุหลาบให้รัวๆเลย เรียกได้ว่าดีใจเห็นคนทั้งคู่แบบได้ใช้เวลาด้วยกันดีใจ นะคะ แบบฟินอะไรอย่างเงี้ย คราวนี้ถัดมานะเป็นโพสต์ย้อนกลับไปอีก ที่การให้สัมภาษณ์ของคุณแอฟล่าสุดนะ ในงานเปิดตัวสินค้าใช่ไหมคะ Swiss Lab Body เป็นครีมกันแดดอะไรอย่างเงี้ย แล้วหลังจากนั้นก็คุณแอฟมาให้สัมภาษณ์ แล้วก็นักข่าวที่บอกนักข่าวชงอะแหละ นักข่าวไทยก็ชอบชงเนาะบอก อย่างนี้จะเรียกว่าว่าที่แฟนได้หรือยัง เพราะว่าคุณนนกุลเขาก็โอเคแล้วนะกับตำแหน่งเนี้ย คุณแอฟไม่รู้จะตอบยังไงก็ต้องใช่อ่ะ ก็คือว่าที่แฟน นะคะ ก็แบบยอมรับกันไปอย่างเขินๆอายๆ แต่ก็คือสังคมเขาก็รับรู้กันไปทั่วแหละ นะ คนที่เอาโพสต์นี้มาลงก็เขียนอย่างนี้ เขาบอก ย้อนกลับมาดูคำสัมภาษณ์ของคุณแอฟนะ เขาบอกว่าก็เกี่ยวกับว่าความรักของทั้งคู่ ทั้งคุณแอฟคุณนนกุลน่ะ ช่วงนี้ก็คือถือว่าหวานมากๆ ก็มีช่วงไหนไม่หวานหรอก ก็หวานตลอดอะนะ เขาบอกว่าโอ๊ยดูทีนะ ฉันนะยิ้มแก้มปรียิ้มไปจนเห็นฟันเนี่ยทั้งปากเลย ก็คือยิ้มแบบแก้มปรีอย่างนั้นเลยอะ เขาบอกว่าอันนี้ก็เป็นการให้สัมภาษณ์เนาะเขาก็บอกว่าวิดีโออ่ะค่อนข้างยาวนะ ความยาววิดีโอที่เขาเอามาลงอันเนี้ยประมาณ 7-8 นาที เขาบอกว่าใครที่เป็นแฟนของทั้งคู่ทั้งคุณแอฟคุณนนกุลคู่รักแห่งชาติเนี่ย ก็อดทนดูนะ ดูจนจบเลยแล้วจะรู้ว่าหวานเจี๊ยบ นะ คราวนี้เรามาส่องคอมเมนต์กันบ้างหลังจากคนที่ได้ดูวิดีโอคลิปสัมภาษณ์อันนี้นะ จากอันเวย์ค่ะ นะ อันเวย์บอกงี้บอก คุณแอฟจะต้องแก้แค้นคุณเป้ยแน่ๆเลย นะ หลังจากดูสัมภาษณ์จบ ก็ในสัมภาษณ์ก็คือคุณแอฟก็บอกอ๋อคุณเป้ยเป็นคนถ่ายวิดีโอแล้วเอาไปลงโซเชียลอย่างนั้นเหรอ ซึ่งวิดีโอที่คุณแอฟหมายถึงเราก็ไม่รู้ว่าคุณแอฟหมายถึงวิดีโอตอนที่คุณแอฟกับคุณนนกุลยืนใกล้ๆกันอย่างนั้นหรือเปล่า หรือว่าเป็นคลิปที่คุณแอฟกับคุณเป้ยจุ๊บแก้มกันอะไรอย่างนั้นในงานวันปิดกล้องอ่ะอันนี้ไม่แน่ใจว่าคุณแอฟหมายถึงคลิปไหนนะเขาบอกอ๋อ เขาบอกว่าคอมเมนต์นี้นะจากอันเวย์เขาบอกเดี๋ยวคุณแอฟต้องหาทางแก้แค้นคุณเป้ยแน่ๆเลย นะ จากเสฉวนคนที่เอาโพสต์นี้มาลงอะค่ะแฟนดอมตัวยงของคุณแอฟก็บอกว่า ใช่ใช่คุณแอฟจะต้องแก้แค้นพี่เป้ยแน่ๆเลย นะคะเพราะว่าพี่เป้ยเป็นคนถ่ายวิดีโอนี้แล้วก็เอามาลงสังคมลงโซเชียล นะคะ คนเดิมจากอาเวก็นำมาบอกว่าเข้าใจเข้าใจ นะคะ ฉันนะ ชอบดู ตอนที่คุณแอฟให้สัมภาษณ์สื่อต่างๆอย่างเงี้ยรู้สึกว่าคุณแอฟ ทรงภูมิดีให้สัมภาษณ์แล้วแบบ ดูแบบเป็นคนมีความรู้มีภูมิปัญญาอะไรประมาณอย่างนี้นะคะเขาบอกชอบดูสัมภาษณ์คุณแอฟ นะคะ ด้อมตัวยงคนนี้ของคุณแอฟก็เลยหัวเราะเลยค่ะบอกฮ่าฮ่าฮ่าเขาบอกก็คุณแอฟเป็นผู้ทรงปัญญานี่ นะคะและจากอันเวคนเดิมก็เขาเรียนมาตอบว่าโอ้ใช่ก็ที่จริงแล้วคุณแอฟก็จบการศึกษามหาลัยดังอ่ะ ฉันก็เลยชอบดูคุณแอฟเวลาให้สัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยทุกครั้งนะที่ให้สัมภาษณ์นักข่าวนะจะต้องทำให้ทั้งวงนักข่าวอ่ะฮาครืนอะไรประมาณอย่างเนี้ยต้องแบบเรียกเสียงหัวเราะให้ทั้งวงสัมภาษณ์อะไรประมาณอย่างเนี้ยนะคะบ่งบอกถึงความมี EQ ดีอะไรอย่างเงี้ย คนจีนที่เป็นด้อมตัวยงนะก็เลยเข้ามาตอบอีกว่า ฉันก็รู้สึกว่าตอนนี้อ่ะพี่แอฟอ่ะ feeling อ่ะมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะเปลี่ยนไปเยอะเลย ถ้าให้เอตีความหมายนะน่าจะหมายถึงว่าคุณแอฟตอนนี้ดูมีชีวิตชีวาขึ้นกว่าแต่ก่อน นะคะก็คือแบบให้สัมภาษณ์ทีไรก็จะทำให้ทั้งวงหัวเราะ หัวเราะไปทั้งวงสัมภาษณ์นะคะ ถัด มาจากอันเวคนเดิมก็เข้ามาตอบอีกตอบอย่างนี้เขาบอกใช่ใช่ฉันเข้าใจ บอกเคยดูสัมภาษณ์คุณแอฟก่อนหน้านี้ที่มีแต่คนล้อคุณแอฟใช่ชอบเวลาสัมภาษณ์อะไรก็ชอบมีคนมาแบบมาแซวคุณแอฟอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณแอฟก็ไม่ค่อยแซวกลับไม่ค่อยต่อล้อต่อเถียงกลับ นะคะก่อนที่คุณแอฟจะแต่งงานน่ะครอบครัวพื้นฐานคุณแอฟดีมากๆคุณแอฟกับคุณพ่อของคุณแอฟก็มีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆแล้วคุณพ่อก็รักแล้วก็เอ็นดูคุณแอฟนะคะคุณแอฟก็เลยรู้สึกว่าได้รับการปกป้องเป็นอย่างดีจากที่บ้านเนาะก็ไม่เคยต้องทนทุกข์ทนยากอะไรเลย แต่พอหลังจากแต่งงานไปแล้วอะคุณแอฟโดนคนใจร้ายทำร้ายจิตใจนะ คุณพ่อที่รักเธอที่สุดตอนนี้ก็ไม่อยู่แล้วด้วยการเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอ่ะคงจะลำบากมากๆคุณแอฟน่าจะทุกข์ใจมากๆอ่ะแต่ว่าพอมาเห็นสัมภาษณ์หลังๆอ่ะน่าทึ่งมากที่คุณแอฟสามารถจัดการ อารมณ์อะไรอย่างเงี้ยได้ดีแล้วก็ดูมีความสุขอ่ะ คือถ้าให้ดูสัมภาษณ์ก็คือถ้าให้ดูคอมเมนต์นี้เขาจะหมายถึงว่า คือจากสถานภาพคุณแอฟตอนนี้จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นน่ะคุณแอฟน่าจะต้องยิ่งเศร้าใช่ป่ะแต่กลับกลายเป็นว่าไม่ค่ะคุณแอฟดูมีชีวิตชีวา ดูสดใสร่าเริงแล้วก็สร้างเสียงหัวเราะให้กับวงสัมภาษณ์เสมอคือแบบ เฮ้ยดีใจไปกับคุณแอฟด้วยอะไรประมาณนี้นะให้เอตีความ จากฮูนานก็เลยบอกว่า ไอบทสัมภาษณ์นี้มันแปลว่าอะไรเหรอ เอามา shot feel ซะอย่างนั้นนะคะ นะ แล้วคุณด้อมตัวยงของคุณแอฟคนนี้ก็เลยมาบอกว่า เขาบอกว่าวิดีโออ่ะที่ในงานเลี้ยงปิดกล้องอ่ะที่ถ่ายคุณแอฟกับคุณนนกุลอ่ะเป็นฝีมือของคุณเป้ย นะคะ คุณแอฟก็เลยบอก ครั้งหน้านะ ครั้งหน้าเขาก็จะถ่ายคุณเป้ยเป็นการแก้แค้นเหมือนกัน ก็คือแซวไปแซวกลับประมาณนี้นะคะ จากกวางซีบอกว่า รู้สึกว่าวิดีโอสัมภาษณ์นี้จะแปลไม่ค่อยถูกอยู่บ้างนะ ก็คือเขาแปลซับเป็นจีนแล้ว เอาเป็นว่าคร่าวๆก็พอรู้เรื่องก็ใช้ได้แล้วล่ะ นะคะ จากเจ้อเจียงบอกว่า โอ๊ยฉันดูทีนะฉันยิ้มแก้มแบบแทบฉีก ยิ้มปากแทบฉีกเลย นะคะ สัมภาษณ์นี้แต่ละคนดูแล้วมีความสุขค่ะ จากกวางตุ้งบอกโอ้ยฉันมีความสุขมากๆนะคะ จากเสฉวนคนที่เอามาลงก็บอกว่าโอ้ยฉันก็สุขมากๆเหมือนกัน นะคะ ก็คือต่างฝ่ายต่าง happy ค่ะ คุณแอฟก็ happy นักข่าวก็ happy ใช่ป่ะ แล้วคนที่ได้ชมแฟนๆคุณแอฟก็ happy ตามๆกัน นะ จากชงชิ่งบอกงี้บอกว่าเสียงคุณแอฟน่ารักมากๆนะ จากถัดมาจากกวางตุ้งบอกว่า ขออวยพรให้คู่นี้เลยนะ สไตล์คนจีนนะคะ ชอบอวยพรนะ หูหนานบอกงี้ หัวเราะมาก่อนเลย ฮ่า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 นะคะ เขาบอกว่า เอ๊ะ แต่ทำไมดูๆไปแล้วอยู่ดีๆเสียงในวิดีโอมันดังขึ้นมา <laughs> นะคะ ตอนแรกเสียงมันเบาหน่อยงานดังๆ โอ้ยเสียงดัง ถัดมาจากเสฉวนหูหนานเจ้อเจียงเหอเป่ยจำเลยนะ พวกนี้มณฑลที่เป็นแฟนตัวยงของคุณแอฟคุณนนกุล กวางตุ้งนี่ใช่เลยอันดับหนึ่ง ต่างมาให้หัวใจรัวๆกับนะ การให้สัมภาษณ์ครั้งนี้ก็คือว่าที่แฟนค่ะ สรุปใจความสำคัญสรุปได้ว่าเป็นว่าที่แฟนกันแล้วนะคะ จะเรียกว่าพัฒนาความสัมพันธ์ช้าไม่ได้แล้วนะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ ไม่ช้าไม่เร็วนะ ตามความรู้สึกของเอนะ อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้านะ จะมีข่าวคราวอะไรมาอัปเดตอีกก็คอยมาติดตามรับชมได้นะ หวังว่าทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้จะใจฟูตามๆกันไปด้วยนะ ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ